ไปพูดคุยนะฮะเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับโกตี๋นะฮะคุณผู้ชมฮะก็คือวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณว่าล่าสุดตัดสินใจยังไง
ค่ะ
จะมาหรือไม่มานะฮะเพราะจตุพรพรหมพันธ์ถึงขนาดบอกเฮ้ยถ้าเป็นไปได้เสื้อแดงอย่ามาเลยเดี๋ยวไปเข้าทางเขาโกตี๋อยู่ในสายแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณโกตี๋ครับ
อืม สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็
ครับ
ท่านพุทธนะครับ
ครับ
ผมโกตี๋ครับ
ครับคุณโกตี๋ฮะเป็นยังไงฮะสรุปแล้วตกผลึกหรือยังฮะว่าสุดท้ายจะเคลื่อนหรือไม่เคลื่อนสำหรับโกตี๋
ก็วันที่ 23 เนี่ยผม นะครับระดมกำลังผมนะคืน 23 ที่สถานีวิทยุของผมนะครับ
ครับ ครับแถวลำลูกกา
นะ 24 นี่ก็อยู่ที่ตั้งครับผมยังไม่เคลื่อนนะครับจนกว่านะครับเสอ้ายนะครับจะเคลื่อนพลไปปิดทำเนียบหรือว่าปิดรัฐสภาหรือว่าปิดสถานที่ราชการอื่นๆนะครับนั่นแหละผมเคลื่อนแน่นอน
ครับ คือเคลื่อนไปไหนฮะเคลื่อนไปเผชิญหน้ากับเขาเลยเหรอฮะ
ก็ถ้าเขาไม่ปิดผมก็จะไม่เปิดทางให้รัฐบาลเข้าทำงานเปิดทางให้สสเข้าไปประชุมสภา
อ้าว คือบางคนจะบอกโกตี๋จะไปเปิดยังไงอะ
เอ้าก็เขาปิดผมก็บอกให้เขาเปิดอ่ะ
จะเดินไปพูดคุณครับเปิดทางหน่อยเหรอ
ครับ มันไม่ใช่เปิดทางหน่อยครับถ้าไปแล้วนะฮะเขาไม่ปิดนะครับผมก็จะปิดเขาเองอ่ะ
คืออะไรฮะถ้าไปแล้วเขาไม่ปิดจะไปปิดเขาเอง
ไม่ใช่ถ้าเขาไม่เปิดไงครับ
อ๋อถ้าเขาไม่เปิด
ผมก็ระดมพี่น้องเป็นแซนด์วิชเอาอีกรอบหนึ่งอ่ะต้องเอาอย่างนั้นนะครับถ้าพูดกันดีๆไม่ยอมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนคือแซนด์วิชหมายความว่าไงจะเอาแดงไปล้อม
เอ้า
พวกเขา
ก็ผมบอกว่าเอาเสไอ้คุณเปิดประตูเปิดถนนให้สสเข้าไปประชุมเปิดทำเนียบให้นายกเข้าไปทำงาน
อ่า ครับ
มันไม่ใช่หน้าที่เพราะพวกคุณคือกบฏคุณปิดไม่ได้
คือถ้าวันนั้นเนี่ย 25เนี่ยจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจสมมุติว่าคนมากันเยอะแต่เขาเปิดประตูให้รถเข้าออกได้โกตี๋กับทีมเสื้อแดงไม่มา
แล้วตำรวจต้องจับ
ใช่ไหมฮะ
ถ้าเขาปิดล้อมรัฐสภาแล้วรัฐบาลทำงานไม่ได้หรือสสประชุมไม่ได้ผมไปแน่นอนถ้าขัดขวางการทำงานนะครับ
ถ้าสมมติประตูยังเปิดให้เข้าออกได้ล่ะฮะคุณโกตี๋ประตูยังเปิดให้เอาเข้าออกได้นายกเข้าได้ไม่ไปใช่ไหมถ้าอย่างนั้น
ถ้าเข้าออกได้ถ้าไม่ได้เสียหายถ้าเขาชุมนุมอยู่ตรงนั้น
อืม
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อืม อืมอืม
แต่ถ้าคุณปิดแล้วไม่ให้มีการประชุมสภา
ครับ
นะครับทำให้การประชุมสภาล่มประชุมไม่ได้นั่นคือนะครับคุณทำผิดกฎหมายขัดขวางการบริหารงานของประเทศชาติ
อืม
ขัดขวางการออกกฎหมายของสสไม่ได้
อ่า โกตี๋ไปแน่ๆถ้าอย่างนั้น
ผมไปแน่ครับ
คือถ้าไปทำไมไม่ปล่อยให้ตำรวจเขาทำงานล่ะคุณโกตี๋
เพราะวันนี้ คุณประกาศว่าคุณจะแช่แข็งประเทศผมก็จะเอาน้ำกรดแช่พวกคุณ
เอาอะไรนะฮะ
น้ำกรด
น้ำกรด
คุณเอาน้ำแข็งผมเอาน้ำกรดแช่พวกคุณ
เดี๋ยวก่อนนี่ประกาศจะเอาน้ำกรดไปสาดเขาหรือเปล่าเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
ไม่ได้ประกาศศาสตร์ผมบอกแล้วว่าคุณประกาศแช่แข็งได้อะทำไมผมจะเอาประกาศเอาน้ำกรดแช่พวกคุณไม่ได้อะมันจะได้สลายไปทันทีครับเบื่อเหลือเกินพวกนี้
เออ เดี๋ยวก่อนคือทำไมไม่ไว้ใจตำรวจเหรอตำรวจก็บอกเขามีกำลังทั้ง 50,000 เดี๋ยวเขาจะดูแลทำไมคุณประกาศจะเดินไปหาเขาแล้ว
ไว้ใจพี่แจ๊ดผมไว้ใจท่านเป็นคนเก่งจะถามหน่อยตำรวจงวดที่แล้วปีที่ผ่านมาโดนแทงด้วยธงโดนตีจนขาหักโดนรถเหยียบพวกนี้มันสนใจตำรวจเหรอพวกนี้มันม็อบมีเส้นเส้นมันใหญ่
อืม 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 อ่า อ่าอันนั้นคือม็อบพันธมิตร
มันต้องเจอกับประชาชนเส้นประชาชนนั่นแหละถึงจะเอาอยู่
อ่า ไม่พันธมิตรเองเขาก็โดนตีเหมือนกันตอนนั้นเนี่ย7 ตุลาที่คุณกำลังพูดถึงเนี่ย เออ
ใครตีครับ
ไม่หมายถึงม็อบพันธมิตร
มีแต่ภาพคุณตีตำรวจจนแข้งขาหักทุกวันนี้เนี่ย
เออ
ด้ามธงแทงเขาเนี่ย
เขาก็โดนเหมือนกันในวันนั้นน่ะ
ใครตีเขา
เออ
ผมนี่โดนตีหลังหักด้วยตัวเองนะครับ
เออฮะ
ผมถึงแค้นพวกนี้ไง
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนคือที่ประกาศไปอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคือน้ำกรดนี่คือเป็นวาทะเฉยๆหรือว่าจะหิ้วไปจริงๆ
วาทะ
เออ
ก็เสอ้ายบอกว่าจะแช่แข็งประเทศไทยถามว่าคุณเป็นใครคุณใหญ่คนเดียวหรือในประเทศไทยอ่ะ
เออ อืม ฮะคือแกนนำเสื้อแดงหลายคนก็บอกเลยนะฮะ
ผมไม่ยอมนะครับคุณแช่แข็งผม ผมก็จะเอาน้ำกรดแช่คุณเสอ้าย
เออแกนนำเสื้อแดงอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์เองยังบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ต้องไปหรอกขอเหอะ
แกนนำเสื้อแดงขอว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปนี่หมายความว่าถ้าพวกนั้นชุมนุมโดยสงบไม่ขัดขวางการทำงานของรัฐบาล
คุณจะไปเข้าทางทำให้รัฐบาลไปเร็วกว่านี้หรือเปล่า อ่า ครับครับ
ในเมื่อคุณมีสิทธิ์ออกท้องถนนได้แล้วผมก็ประชาชนทำไมจะไม่มีสิทธิ์ออกท้องถนนได้อะ
อืม ไม่แต่ไม่กลัวเหรอเดี๋ยวจะไปเผชิญหน้ากับเขาก่อนหน้านี้กอง
กลัวทำไมผมไม่เคยกลัวเลย
ปราบคุณก็มีบทเรียนมาแล้วนี่
บทเรียนก็บทเรียนบทเรียนก็บทเรียนครับกลัวทำไมล่ะคนที่เป็นกบฏคนที่ประกาศล้มรัฐบาลเนี่ยคนทำผิดอย่างนี้ไปกลัวทำไมถ้าเรากลัวคนทำผิดประเทศไทยแล้วจะมีคนดีอยู่ได้ยังไงครับ
เออ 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 คุณอยากไปมีเรื่องกับเขามากเลยเหรอโกตี๋
ผมไม่ได้อยากมีเรื่อง คุณถามนี้คุณถามเสี่ยมอ่ะ
เออ ไม่ได้เสี่ยมก็ถามว่าคุณบอกจะเอาน้ำกรดไปอ่ะเออ
ไม่ใช่ก็วาทะไงก็คุณประกาศว่าแช่แข็งประเทศไทยได้แล้วผมถามว่าก็ผมก็จะเอาน้ำกรดแช่คุณได้
เออ อ๋อ เออ
ถ้าคุณทำเลวต่อชาติบ้านเมืองอ่ะ
เออ เออจะไปตัวเปล่าหรือเปล่าถ้ามันเป็นวาทะถ้าสมมติเขาปิดจริงๆคนมันเยอะจริงๆคุณจะไปตัวเปล่าหรือเปล่า
ทำไมผมต้องบอกเราไปตัวเปล่าอย่างน้อยผมมีไมค์แหละผมมีรถโมบายอ่ะในที่จะประจานความชั่วของเขาอ่ะ
เออ เออ รถเจอมีไป
เที่ยวนี้นะผมไม่ยอมนะตาต่อตาฟันต่อฟันนะ
นี่ไงก็ไอ้คำแบบนี้ไง
คุณแรงมาผมแรงไปถ้าคุณดีมาผมดีไป
เออคือถ้าสมมติคนมันเยอะแล้วมันล้นปิดไปโดยปริยายอ่ะสมมติคนมันเยอะคุณต้องนึกภาพออกถูกไหมฮะเวลาคนชุมนุมเยอะ
ก็บังเอิญผมก็มีมวลชนไปมากโดยปริยายอ่ะผมพาคนไป50,000ไปแสนคนเนี่ยมันก็มากโดยปริยายอ่ะ
ๆเออ ถ้ามากโดยปริยายมันก็เหมือนปิดไปโดยปริยายไอ้อย่างไรเขาไม่ได้เจตนาปิดแต่คนมันเยอะล้นถนนอ่ะคุณจะทำยังไงอ่ะ
เอ้ามันเยอะเลยผมก็ไปชุมนุมโดยปริยายก็ไปให้กำลังใจรัฐบาลโดยปริยายมันผิดตรงไหนอ่ะ
คุณก็จะฝ่าคนเข้าไปเหมือนกันเหรอ
ผมจะฝ่าทำไมอ่ะ
เออคือยังไงถ้าอย่างนั้นคุณจะไปอยู่อีกมุมหนึ่ง
ฝ่าทำไมน่ะแต่ทำยังไงก็ได้รัฐบาลต้องทำงานได้ต่อทำเนียบต้องมีคนเข้าออกได้รัฐสภาต้องประชุมสภาได้ตรงนั้นต่างหาก
อืม อืม อืมคุณแน่คิดแน่คุณแน่ใจว่าคุณแน่กว่าตำรวจอีกเหรอคุณจะไปเปิดทางให้ถ้าถึงวันนั้นจริงๆเออ
ผมไม่ได้ว่าผมแน่กว่าตำรวจ ทำงานไปแต่ผมไปให้กำลังใจรัฐบาลมันสิทธิ์ของผมอ่ะ
เออ คุณไม่กลัวใช่ไหมเนี่ยพูดมาแบบนี้เดี๋ยวคนด่าระงมเลย
กลัวทำไม ผมไม่เคยกลัวเลยครับเสธ.อ้ายเป็นใครผมไม่รู้แต่ผมไม่เคยกลัวกลัวคนชั่วกลัวทำไมครับผมกลัวคนดีต่างหาก
คุณไปว่าเขาอีกเขาก็ประชาธิปไตยเหมือนกัน
คนที่ทำลายชาติบ้านเมืองผมไม่กลัวคนที่ล้มรัฐบาลไม่กลัวผมกลัวนะครับคนที่ทำความดีนะครับ
คือเวลาแดงชุมนุมแดงก็ยังชุมนุมได้เลยแถวทำเนียบแถวราชประสงค์มันก็ปิดโดยปริยายไอ้อย่างนั้นประชาธิปไตยเหรอโกตี๋
ก็คุณก็ประชุมชุมนุมไปสิก็ไม่มีใครห้ามเนี่ยดอนเที่ยวแสดงชุมนุมนะครับกลุ่มสลิมก็ชุมนุมก็ไม่มีใครว่าอะไรนี่ ต่างคนต่างชุมนุมอ่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เข้าออกสภาไม่ได้เจอกับโกตี๋ถูกไหมฮะถ้าอย่างนั้น
เจอแน่นอน
อ่ะ
ผมรักทักษิณผมรักยิ่งลักษณ์ ผมต้องการให้ทำงานนะครับเพื่อบริหารประเทศชาติเพื่อความสุขเพื่อความเจริญของชาติบ้านเมือง
ครับ ฮะ
ประเทศชาติกำลังเดินได้ด้วยดีนะครับประธานาธิบดีนะครับสหรัฐกำลังจะมานะครับไปไหนได้รับการชื่นชมและไอ้พวกนี้นะครับที่ทำลายชาติเบื้องบ้านเมืองเนี่ยจะมาอย่างนี้เหรอครับคุณประกาศล้มรัฐบาลผมก็ประกาศลุกขึ้นสู้พวกคุณ
อืม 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 อืมอืม ครับ อ่ะเอาละฮะขอบพระคุณฮะเดี๋ยวเราได้ว่ากันต่อขอบพระคุณครับคุณโกตี๋ครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะนี่แหละฮะ โอ้ยบ้านนี้เมืองนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะอ้าวก็ คือนายกเองก็ดันไปพูดไอ้คำพูดเนี่ยนะฮะว่าจะดำเนินการกับอำนาจต่อต้าน
ค่ะ
คือมันก็เลยถูกตีความไปกันใหญ่เลยฮะว่านายกจะสั่งจัดการม็อบแต่โกตี๋ก็พูดในทำนองที่บอกว่าผมไปเหมือนกันผมมีไมค์มีรถนะฮะและที่สำคัญคือถ้าคุณปิดผมก็จะไปเปิด